สวัสดีครับทุกคน ก็กลับมาเจอกันอีกนะครับ
Thai E San Man in Canada.
วันนี้ จะมาสาธิตอะไรให้ดูนะครับ เพราะว่ามีคนเอาไปใช้แบบผิดๆนะครับ อันตรายมากเลยนะครับ อย่าหาทำนะครับ ถึงตายได้เลยนะครับ คือการใช้ไฮเตอร์น้ำยาซักผ้าขาวนะครับ คือของพวกนี้ เขาทำมาให้เราดีแล้วนะครับ ไม่สมควรที่จะเอาไปผสมกับน้ำยาอย่างอื่น นะครับ จะเกิดอันตรายได้นะครับ นะเหมือนเราไปถ้าเราเอาไปซักผ้าเห็นไหมเขาก็ซักผ้าเฉยๆไม่ได้ผสมกับอะไรเลยครับ เอาไปแช่ผ้าขาว โดยไม่ได้ผสมกับน้ำยาอะไรอื่นๆต่างๆ ที่อาจจะทำให้เกิดอันตรายได้นะครับ และกรณีนี้เขาก็สามารถเอาไปทำกับ ใส่ในพวกที่เป็นอะไรครับสระว่ายน้ำเห็นไหมครับ swimming pool นะครับ เราก็จะได้กลิ่นตัวนี้นะกลิ่นมันจะคล้ายๆกับคลอรีนเห็นไหมครับ นะฮะไฮเตอร์ตัวนี้น้ำยาจากผ้าขาวซักผ้าขาว จะกลิ่นคล้ายๆคลอรีนก็จะใส่ลงไปใน swimming pool หรือสระว่ายน้ำเพื่อฆ่าเชื้อนะฮะดับกลิ่นอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่ควรเอาไปใช้แบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปสาธิตการใช้ตัวอย่างตรงนี้ให้ดู มันอันตรายมากอย่าทำนะครับ อย่าหาทำเด็ดขาดนะครับ อันตราย เดี๋ยวไปดูกันครับ ผมจะพาไปดู ผมจะโชว์ให้ดูว่าทำยังไง ป้าครับ เดี๋ยวผมจะไปสาธิตให้ดูการใช้ ว่าเขาใช้กันยังไงในทางที่ถูกต้อง นะครับ ไปดูกันเลยครับ ผมจะไปสาธิตให้ดู เราจะใช้กะละมังตัวนี้แหละครับ ผสมใส่น้ำนะกับไฮเตอร์ที่ว่านะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ โอเคครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะทดลองให้ดูนะครับ นี่คือน้ำยาไฮเตอร์นะครับ น้ำยาซักผ้าขาวเห็นไหมครับ นะฮะเดี๋ยวเราจะผสมกับนี่ครับ น้ำยาซักผ้า นะครับ แล้วมาดูปฏิกิริยาของมันว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น มาดูกันเลยครับ โอเค เดี๋ยวผมจะเปิดน้ำเปล่าใส่นะครับ เปิดน้ำเปล่าใส่ ไม่ต้องจะไม่ใช้เยอะหรอกครับ จะใช้นิดหน่อย เพื่อโชว์ให้ดูเฉยๆครับ ว่ามันไม่ถูกต้องมันจะเป็นปฏิกิริยาแบบไหนนะครับ เสร็จแล้วผมจะเทน้ำยาครับน้ำยาไอ้ไฮเตอร์นี้ลงไปนะครับนี่ครับ ดูนะครับ นิดนึงก็ได้ไม่ต้องเยอะครับ นี่จะผสมกับน้ำยาซักผ้านะครับมาดูนะครับ ว่ามันจะมีปฏิกิริยายังไงนะครับ แต่ถ้าเราใส่น้ำเฉยๆมันแทบจะไม่มีกลิ่นเลยครับนะครับกลิ่นน้อยมาก แต่พอเราผสมน้ำยาเข้าไปนะครับคอยดูนะครับ เห็นไหมครับ น้ำเปลี่ยนสีเลยเห็นไหมครับ น้ำเปลี่ยนสีเลยนะครับนี่อันตรายมากเลยนะครับอย่าหาทำนะครับอันตรายมากอันตรายจริงๆถึงกับชีวิตเลยนะครับผมเห็นมี TikTok คนหนึ่งเอาไปใช้
จนเจ้าตัวเขาต้องแอดมิทเข้าโรงพยาบาลเลยครับ เพราะว่าเขาเอาไปใช้ไม่ถูกวิธีนะครับ
นี่เราผสมน้อยนี่กลิ่นแรงมากเลยครับผมผสมน้ำนี่น้อยไปหน่อยเดี๋ยวผสมให้ดูอีกทีหนึ่งครับ นี่เห็นไหมครับ มันจะเปลี่ยนสีทันทีเลยเห็นไหมครับ ไฮเตอร์กับน้ำยาซักผ้าหรือน้ำยาล้างจานเห็นไหมครับมันจะเปลี่ยนสีทันทีและกลิ่นจะแรงมากครับ วิธีแบบนี้อย่าทำนะครับมันอันตรายนะครับขอร้องเถอะนะครับอย่าทำเลยนะครับวิธีแบบนี้เดี๋ยวผมจะโชว์วิธีที่ถูกต้องให้ดูและเราไม่จำเป็นต้องอยู่กับมันนานนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับ เดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูวิธีที่ถูกต้องนะครับใช้แต่ไฮเตอร์อย่างเดียวไม่ต้องผสมอย่างอื่นเลยครับ
การขายของออนไลน์ไม่ใช่เรื่องไกลตัวเราอีกต่อไปนะครับ และถ้าคุณอยากจะเป็นมืออาชีพในการขายของออนไลน์จริง ๆ แล้ว ต้องทำยังไงฮะ นี่เลยครับ มาเรียนรู้ที่บริษัท The Icon Group ครับ มีการเรียนรู้อย่างจริงจังตั้งแต่คุณทำไม่เป็นจนคุณกลายเป็นมืออาชีพเลย สร้างเพจสร้างอย่างไร มีคนสนใจสินค้าเราแล้วเราจะขายยังไง ยิง ad โฆษณาทำอย่างไร สอนแม้กระทั่งการแต่งรูปภาพนิ่งครับ การตัดต่อวิดีโอ นั่นแปลว่าคุณสามารถเป็นคนเดียวครับ เปรียบเสมือนทำ one stop shopping ได้เลย และที่สำคัญครับ ไม่ต้องแพ็คของส่งเองซะด้วยครับ บริษัทเราครับมีการปูพรมในการทำสื่อการตลาดอย่างชัดเจนครับ ไม่ว่าจะเป็นออนไลน์ ออฟไลน์นะครับ คุณจะเห็นได้ทั่วประเทศเลย และที่สำคัญครับสินค้าของเราทุกตัวได้รับมาตรฐานนะครับ ตั้งแต่อย. GMP HACCP และ ISO ครับ และยังได้รับรางวัลการันตีอื่นๆ อีกมากมายครับ ถ้าสนใจนะครับ ติดต่อมาที่ตัวแทนจำหน่ายของบริษัท The iCon Group ได้ทั่วประเทศเลย หรือว่าคลิกที่ลิงก์ได้เลยครับ
โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีที่ถูกต้องกันนะครับผมจะโชว์ให้ดูว่าใช้ยังไงนะครับไม่ต้องไปผสมอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับใช้ไฮเตอร์อย่างเดียวล้วนๆน้ำยาซักผ้าขาวล้วนๆนะครับแล้วเราไม่ต้องไปอยู่กับมันนานใช้วิธีของผมนะครับปลอดภัยที่สุดเชื่อผมเลยครับปลอดภัยที่สุดเดี๋ยวเราไปดูกันครับผมมีตัวอย่างจะให้ดูนะครับ นี่ครับ โอเคมีตัวอย่างให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะทำกับห้องน้ำตรงนี้นะครับ นะฮะ ดูนะครับเขามีคราบสกปรก เปื้อนๆดำๆแบบนี้เห็นไหมครับ นี่ครับ เยอะมาก ขอบดำๆพวกนี้ครับ เดี๋ยวคอยดูนะครับ ผมจะเอาไฮเตอร์มาฉีดแล้วทิ้งไว้นะครับ โดยที่เราไม่ต้องมาขัดนะครับ ไม่ต้องมาขัด ไม่ต้องมาออกแรงเลยนะครับ นะฮะ ฉีดทิ้งไว้เฉยๆ1 ชั่วโมงแล้วเราก็มาล้างออก แค่นั้นเองครับ ไอเวลาเราฉีดเนี่ยก็ไม่ได้นานเลยครับ
แค่ 2-3 นาทีเองครับ
เราไม่ต้องอยู่กับมันนานนะครับ ถ้ากลัวอันตรายนะ พวกนี้มันอาจจะเป็นอันตรายกับโพรงจมูกนะครับ และระบบหายใจของเราได้ ถ้าเราอยู่กับมันนานๆนะครับ เอาวิธีผมไปใช้นะครับ ไม่มีทางเลยครับว่าจะเกิดอันตรายได้ เพราะเราจะไม่อยู่กับมันนานนะ เราจะฉีดทิ้งเอาไว้นะครับ ฉีดให้ทั่วๆนะครับ เดี๋ยวเรากำจัดให้หมดเลยครับคราบพวกนี้ ง่ายมากครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เวลาทำวิธีกำจัดคราบพวกนี้ ไม่ได้ยากเลยครับ เดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูนะครับ นะครับ ฉีดไฮเตอร์นะครับ แล้วปล่อยทิ้งไว้ครับ ชั่วโมงหนึ่งแล้วเรามาล้างออก รับรองนะครับ ขาวจั๊วะคอยดูนะครับ แล้วมาดูกันนะครับ โอเคครับ ก่อนอื่นก็ผมจะขอแนะนำอุปกรณ์ที่จำเป็นต้องใช้นะครับ เพื่อป้องกันตัวเราเองนะครับอันดับแรกก็คือหน้ากากนะครับ หน้ากากแบบนี้นะครับ ถ้าใครหาแบบนี้ได้ก็โอเคนะครับ ไม่เป็นสุดยอดเลยครับ ตัวนี้ป้องกันได้ดีมากนะครับ ที่2ก็คือถุงมือนะครับนะฮะถุงมือยางนะครับกันเปียกนะครับกันให้ไม่ให้น้ำโดนมือเรา และอีกอย่างหนึ่งก็คือแว่นตานะครับ3อย่างนี้นะครับสำคัญมาก หน้ากากนะครับ ถ้าใครไม่สามารถหาได้นะครับ ผมแนะนำนะครับให้ใช้หน้ากากอนามัยแบบนี้ก็ได้นะครับนี่ฮะ หน้ากากอนามัยแบบนี้ก็ได้นะครับนะฮะสักสามชั้นนะครับ3ชั้นนะครับ หน้ากากอนามัยแบบนี้3ชั้นนะจะป้องกันได้ดีมากนะครับ เพราะกลิ่น แต่ถ้าเราไม่ผสมนะครับ มันจะไม่แรงมากนะครับตราบใดที่เราไม่ผสมกับน้ำยาซักผ้า น้ำยาล้างจานหรือน้ำยาเคมีอย่างอื่นนะครับ ใช้แต่ไฮเตอร์ซักผ้าขาวอย่างเดียวนะกลิ่นมันไม่แรงนะครับ เพราะว่ากลิ่นพวกนี้เขาใช้กันทั่วไปนะครับ ในสระน้ำนะครับ swimming pool พวกนี้เขาก็ใช้กันนะครับ เราจะได้กลิ่นเวลาเราลงใช่ไหมมันจะเป็นกลิ่นเหมือนคลอรีนเห็นไหมครับ นั่นแหละครับ ถ้าเราไม่ผสมอะไรนะ ใช้ของมัน pure ๆล้วนๆเลยนะครับกลิ่นมันจะไม่แรงนะครับ แต่ยังไงก็ควรจะป้องกันตัวเองนะครับ คือหน้ากากถุงมือและแว่นตานะครับ ถ้าไม่มีก็ใคร ถ้าไม่มีหน้ากากแบบนี้นะครับ ก็สามารถใช้ไอ้หน้ากากอนามัยแบบนี้ก็ได้นะครับ แต่ควรจะใช้ถึง3ชั้นนะครับ จะป้องกันดีกว่านะครับ ยังไงก็ป้องกันตัวเราไว้ก่อนนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ วิธีทำง่ายๆนะครับ ไม่ต้องออกแรงไม่ต้องอยู่กับตรงนั้นนานเลยนะครับ เราฉีดทิ้งไว้ นะฮะแล้วเราก็ปล่อยทิ้งไว้เลยครับชั่วโมงหนึ่งเราค่อยกลับมาล้างใหม่นะครับเราไม่ได้อยู่กับมันนานเลยครับเดี๋ยวไปดูวิธีทำนะครับง่ายๆปลอดภัยที่สุดนะครับปลอดภัยที่สุด โอเคครับอันดับต่อไปนะครับนะฮะเราควรจะมีกระป๋องฉีดนะครับที่เป็นแบบนี้นะครับกระป๋องฉีดสเปรย์แบบนี้นะครับอะไรก็ได้นะครับที่เราไม่ใช้นะครับที่เรามันว่างนะครับที่เราไม่ใช้แล้วนะครับเป็นสเปรย์แบบไหนรุ่นไหนก็ได้นะครับแค่เราไปใส่น้ำยา ซักผ้าขาวตัวนี้แค่นั้นเองนะครับเพื่อจะได้เอาไปใช้งานในการฉีดนะครับอะไรก็ได้นะครับนี่ครับเป็นป๊อปแบบนี้นะครับเป็นตัวฉีดสเปรย์แบบนี้นะครับนี่คือตัวที่เราจะต้องเอาไปใช้ด้วยอีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าผมจะทำยังไงนะครับ โอเคครับอันดับต่อไปเราก็จะเอาไฮเตอร์เทใส่ในขวดสเปรย์ตัวนี้นะครับ ไม่ต้องผสมน้ำอะไรไม่ต้องผสมกับน้ำยาอะไรเลยนะครับไฮเตอร์นี่ครับน้ำยาซักผ้าขาวล้วนๆเพียวๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็เทคืนลงใส่ขวดได้นะครับ เห็นไหมครับกลิ่นมันก็ไม่ค่อยแรงเลยครับ นะถ้าเราไม่เอาไปผสมกับอะไรน้ำยาอะไรต่ออะไรครับกลิ่นมันจะไม่ค่อยแรงเลยครับ นะกลิ่นเหมือนคลอรีนที่เขาใช้กับ สระว่ายน้ำนะครับ swimming pool นั่นแหละครับกลิ่นนั้นเลยครับกลิ่นเดียวกันเลยปลอดภัยครับโอเคเดี๋ยวเราจะไปเริ่มกันเลยนะครับแต่ก่อนอื่นเราก็ต้องป้องกันเราใส่ถุงมือใส่หน้ากากอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ต่อไปเราก็เป็นการป้องกันตัวเองนะครับ ก็จะใส่หน้ากากใส่ถุงมืออะไรให้เรียบร้อยนะครับก่อนที่เราจะทำนะครับ ถ้าใครไม่มีหน้ากากอันนี้ก็ใช้หน้ากากอนามัยได้นะครับ3ชั้นนะครับ3ชั้นนะครับจะปลอดภัยกว่า แล้วก็แว่นตานะครับ แล้วก็ถุงมือนะครับ ถุงมือยางนี่แหละครับ ที่เราใช้ล้างจานนะครับหรือว่าที่เราใช้ล้างรถนะครับนี้ ใช้ได้เลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับวิธีใช้วิธีฉีดง่ายๆครับ นะเราจะใช้ตัวนี้นะครับฉีดเลยครับฉีดไปเลยครับ ฉีดให้ทั่วๆเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูกันหลังจากที่เราฉีดแล้วปล่อยทิ้งไว้นะครับ1 ชั่วโมง ข้างบนนี้ด้วยนะครับเห็นไหมครับ ฉีดไปเลยครับฉีด ให้ทั่วๆเลยครับ ตรงไหนที่มันเปื้อนๆดำๆฉีดให้เยอะๆครับ นะครับ ฉีดไปเลยครับทั่วๆ ตรงไหนที่มันดำๆนะครับ ฉีดไปให้หมดเลยครับ ฉีดไปแล้วขอบไว้ตรงหน้าต่าง เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนะครับ เห็นไหมครับหน้าต่างขอบโน้นดำๆเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ โอเคครับหลังจากที่เราฉีดไว้แล้วนะครับ ก็ถ้าเป็นไปได้นะครับบ้านใครนะครับมีพัดลมแบบนี้นะครับ ลมดูดอากาศแบบนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูดีๆ นะครับ ถ้าบ้านใครมีพัดลมดูดอากาศแบบนี้ก็เปิดไว้เลยนะครับ ให้มันดูดอากาศออกไปนะครับ ได้ยินไหมครับ ให้มันดูดเอากลิ่นออกไปนะครับ แล้วก็ถ้าเราฉีดเสร็จแล้วทีนี้ก็ ออกไปจากห้องนี้เลยครับอย่าอยู่นานนะครับ เปิดพัดลมเอาไว้นะครับให้มันดูดให้มัน ดูดเอาอากาศออกไปนะครับ โอเคครับตอนนี้ก็เวลา 6:30 5:30นะครับ เดี๋ยวเรากลับมาดูอีกประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับประมาณ 6:30นะครับเราจะไปดูกันนะครับ แล้วก็จะล้างเลยนะครับ
A few moments later.
โอเคครับเดี๋ยวเราจะลงไปดูข้างล่างกัน ก็1 ชั่วโมงแล้วครับที่ฉีดไฮเตอร์เอาไว้ ว่าจะเป็นยังไงนะครับไปเดี๋ยวเราลงไปดูกันเลยครับ นะครับไปดูครับ เราฉีดทิ้งไว้1 ชั่วโมงแล้วครับว่าจะเป็นยังไง ดูสิครับ เห็นไหมครับ ออกหมดแล้วเห็นไหมครับ ขาวจั๊วเลย ส่วนที่มันไม่ออกที่มันดำๆเนี่ย ผมคิดว่ามันคงติดนานนะครับแล้วเขาไม่ค่อยทำความสะอาดกันเท่าไหร่ มันก็เลยอยู่นานเห็นไหมครับ สิ่งที่เราฉีดเอาไว้มันก็ออกขาวเลยเห็นไหมครับ นะครับ
เห็นไหมครับใช้ได้ครับไม่ต้องไปสมกับน้ำยาซักผ้าน้ำยาล้างจานอะไรเลยครับ ฉีดไฮเตอร์ล้วนๆนะครับแล้วทิ้งเอาไว้1 ชั่วโมงแล้วเราก็กลับมาดูนะครับก็ล้างออก นะฮะเดี๋ยวผมจะทำการล้างออกอีกทีหนึ่งนะครับนี่ลงมาให้ดูหลังจากที่เราทิ้งเอาไว้1 ชั่วโมงว่าเป็นยังไงนะครับ เห็นไหมครับ ใช้ได้ครับเราไม่ต้องอยู่กับมันนานเลยครับฉีดทิ้งไว้นะแล้วเราก็ไปเลยครับปล่อยมันให้มันทำงานของมันนะครับประมาณ1 ชั่วโมงแล้วเรากลับมาดูอีกทีหนึ่งเห็นไหมครับ สะอาดครับไม่ต้องใช้แรงไม่ต้องออกแรงอะไรเลยครับ นะฮะจำไว้นะครับไม่ต้องไปผสมน้ำยาอะไรทั้งนั้นนะครับใช้ไฮเตอร์ล้วนๆนะครับมันช่วยได้ นะครับ 100% เลยครับ นี่ครับแล้วดูตรงนี้นะครับเห็นไหมครับผมฉีดไว้ เดี๋ยวเปรียบเทียบให้ดูกับตอนที่ยังไม่ฉีดนะครับ ตอนนี้นี่หลังฉีดแล้วครับฉีดไฮเตอร์ไว้แต่ยังไม่ล้างออกนะครับเดี๋ยวผมจะทำการล้างออกนะครับ สะอาดเลยใช่ไหมครับฉีดทิ้งไว้เนี่ยเดี๋ยวเปรียบเทียบให้ดูกับอีกรูปนึง เห็นไหมครับ เดี๋ยวผมจะฉีดน้ำล้างมันนะครับไปดูนะครับ เดี๋ยวเอาสายยางลงมาแล้วเดี๋ยวจะฉีดน้ำล้างมันดูนะครับ เดี๋ยวก็มาดูกันนะครับ ทีนี้มาดูกันครับนะครับ ขาวจั๊วเห็นไหมครับ ไม่ต้องไปผสมอะไรเลยครับให้มันอันตรายกับตัวเรา เห็นไหมครับนี่ครับใช้ได้ครับไม่ต้องไปผสมน้ำยาล้างจานน้ำยาซักผ้าอะไรเลยครับ มันไม่อันตรายกับเรานะครับก็อย่าไปหาทำนะครับแบบนั้นฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับคลิปนี้ถ้าดีถ้ามีประโยชน์ก็ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับจะได้ทำคลิปใหม่ๆออกมาให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับคลิปนี้ต้องลากันไปก่อนนะครับ ในจนกว่าจะพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ นะครับ ขาว ไม่มีรอยแล้วครับสอบผ่าน โอเคนะครับแล้วเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ